กลับจากอำเภอห้วยราชแล้วครับหลวมไปสองตัวครับ เดี๋ยว เสียยวนจัดให้ เอ ก็ไปลุยงานห้วยราช นี่ครับ สุดยอด เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ อ่าวันนี้กลับมาแล้วครับเล่นสระเก่านะ เจ้ามาร์คทรี ออกลุยคันเดียวครับวันนี้ กลับจากอำเภอห้วยราชแล้วครับ นี่ กลับมาอยู่บ้านแล้วนะ เจองานอยู่บ้านแล้วครับงานเที่ยวนะวันนี้นะ โอ้ติดเลย ขับไปเสียยวนเหมือนเดิมเอา ลุยลุย ปีนี้มันแต่สระเก่านะ น้ำแห้งครับข้างล่างแข็งโป๊กเลย นี่ เสียบัญชาเรา เผาข้างรวมนะ น็อตเผาข้างรวม หมุนเข้าครับ คุณปู่นายาวน็อตเผาข้างรวมนะ รวมไปสองตัวครับ เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ กระหึ่ม เหมือนเดิมกระหึ่มเหมือนเดิม เครื่องยนต์ร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะคุณปู่นะ แต่เพลาเกียร์ใหญ่ครับ อ้าวเจาะมุมแรกแล้วนะ เสียยวนนะ นี่หลังพงขีกด หลังจากไปลุยงานใหญ่อำเภอห้วยราช อ่ะป่าเจ๊กครับ ถมสระนะงานถมสระในหมู่บ้านนะ ไม่รู้ว่าจะถมมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวหน้างานเทเราได้ไปไปถ่ายทำให้ดู อาจจะมีช็อตเด็ดครับ อ้าวล้วง ป่าเจ๊กป่าเจ๊ก โอ้มีโหลดอ่ะ ดินแข็งโป๊กนะ ข้างล่างนี่ นี่ว้า ทำไมกระดกอ่ะ เขียวมะนาว สภาพยังแจ่มเลยนะ โอ้ใส่เยอะนะ ใส่เหมือนงานเหมาเลยครับ ป๋าเด่นยังไม่เห็นตัวนะไม่รู้ไปอยู่ไหนครับ สงสัยไปย้ายเจ้าโคมัสุเอ๊ะแต่ เทเลอร์คุณปู่ไม่อยู่นะ สงสัยอยู่บ้านเออ ดูดูดูขึ้นบ่ออีกแล้วขึ้นบ่อลั่นอีกแล้ว โอ้ทางขึ้นบ่อครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องให้เสียเปยจัดให้ แสบๆดากสักดอก นี่ เอาระดับความลึกครับ ลึกนะ เสียยวนจัดให้ เอ เข้ามุมเข้ามุม เอา ฟ้ามาไง เออไปลุยงานห้วยราช นี่ครับ สุดยอด ปลายใหญ่ปลายใหญ่ ปลายใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> อ่า โอ้ ปลาเด่นครับ นี่ผู้ติดตามเจ้าขาว ดูมุมเท่ๆหน่อยนะ เจ้ามาร์คทรี มาร์คทรีปีศาจ ยังแจ๋วเหมือนเดิมครับ ควันแทบไม่มีเลยนะดู ควันแทบไม่มีเลยครับมีแต่ไอร้อนออกนะ นี่จ้วงดินดานปูก่อนนะ อ่ะเสี่ยวหวานครับ ซีรีส์ห้า ปีนี้ได้แต่สระเก่าครับเยอะ โอ้โหดึง สุดจัด ปั๊ม เค สาม บี ครับ นี่ อุ้มดินแบบเต็มๆนะ ดินเป็นดินเหนียว ด้านๆ แข็งๆ โอ้โห สู้ดีนะ เอาลึกทะลุนรกครับ นี่ ได้แล้วหนึ่งมุมครับ นี่ ไปแล้วครับเสี่ยวหวาน อ่าแต่งมุม อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ